ปัญหาที่ดิน จากกรรมสิทธิ์ทั้งหมดที่รัฐจัดสรรให้นั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกรรมสิทธิ์ดังกล่าวตกอยู่ในมือของประชากรเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถือเอกสารสิทธิ์แต่ประชากรอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นกลับถือครองกรรมสิทธิ์เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ทว่าเมื่อเทียบกับพื้นที่ทั้งประเทศจำนวน สามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านไร่ พื้นที่ของเอกชนทั้งบุคคลธรรมดา และนิติบุคคล นั้นกลับคิดเป็นแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งประเทศ และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กรรมสิทธิ์นั้นกลับถูกทิ้งร้างโดยไม่ได้ใช้ประโยชน์ ส่วนพื้นที่เกินครึ่งหรือกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนั้นเป็นของรัฐ ซึ่งรวมถึงพื้นที่ที่เป็นผืนป่า และทะเลเข้าไว้ด้วยกัน แต่ข้อเท็จจริงของปัญหาคือ มีประชากรส่วนหนึ่งที่ไม่มีกรรมสิทธิ์ถือครองที่ดิน ทั้งที่อยู่อาศัย และที่ทำกินอยู่ในพื้นที่ของประเทศ เนื่องจากในบางครั้งรัฐบังคับใช้กฎหมายอย่างไม่เป็นธรรมรวมไปถึงการฉ้อโกงโดยเจ้าหน้าที่รัฐ และนายทุน จึงทำให้เกิดการละเมิดสิทธิชุมชน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เกิดข้อพิพาทระหว่างรัฐกับชุมชน และเอกชนกับชุมชน เป็นจำนวนรวมกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านครัวเรือนจาก ยี่สิบจุดสาม ล้านครัวเรือนหรือกว่า สี่ ล้านคนจากทั้งหมด หกสิบเจ็ด ล้านคนที่กำลังจะเสียที่ทำกินและที่อยู่อาศัย ถ้าใน สี่ ล้านคนที่ประสบปัญหาไม่มีที่อยู่ เราต้องมีพื้นที่ที่ใหญ่กว่าสนามหลวงถึง หกสิบเจ็ด เท่าเพื่อให้พวกเขาได้มีพื้นที่นอน เราจะรอให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองครอบครัว และชุมชน หรือเริ่มทำความเข้าใจ และเรียนรู้เรื่อง สิทธิชุมชน เกมสิทธิเกมชุมชน